สวัสดีครับคุณผู้ชมสนุกกับมือถือ Channel นะครับมาพบกันนะครับวันนี้อัปเดตล่าสุดเลยสำหรับ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาหลายๆระลอกนะครับจากการประชุมครม.หรือว่าข่าวจากแหล่งข่าวอื่นๆนะครับว่าคนที่เคยได้รับสิทธิ์เฟส 1 เฟส 2 แล้วจะต้องกดยืนยันหรือว่าต้องไปยืนยันตัวตนที่ หน้าตู้ ATM นะครับตอนนี้ ยืนยันมาแล้วนะครับ14 มิยายนนี้เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ส่วนคนที่เคยได้รับสิทธิ์ เพียงกดยืนยันในแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์นะครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคนที่เคยได้รับสิทธิ์เพียงกดยืนยันในแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับมาดูรายละเอียดกันนะครับ ภายหลังมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบมาตรการดูแลประชาชนจากผลกระทบของโควิด -19 ระยะที่ 2 ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับ ซึ่งมาตรการเหล่านี้ออกมาเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่เป็นวงกว้างสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับระยะที่ 3 โดยประชาชนที่เข้าร่วมโครงการไม่เกิน 31 ล้านคน ล่าสุดเลยนะครับ Facebook ของไทยคู่ฟ้าได้เผยแพร่ข้อมูลโดยระบุว่าเตรียมตัวให้พร้อมกับการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย 31 ล้านคนซึ่งเป็นการจ่ายในลักษณะร่วมจ่ายโดยรัฐจะสนับสนุนในอัตราร้อยละ 50 ของค่าใช้จ่าย หรือไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเฟส 1 และเฟส 2 เลย วงเงินรวม 3,000 บาทตลอดโครงการ ระยะเวลาใช้จ่ายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 นะครับโดยแบ่งวิธีรับสิทธิ์ลงทะเบียนดังนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 1 และ 2 ไปแล้วจำนวน 15 ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพียงกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์เหมือนที่เรากดรับสิทธิ์ เฟส 2 นะครับเหมือนกันหมดทุกประการนะครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนนะครับอันนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยรับเลยแล้วก็ต้องการจะรับในเฟสที่ 3 นะครับ ก็ฟังรายละเอียดกันนะครับ กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก 16 ล้านสิทธิ์นะครับ ต้องแย่งชิงกัน 16 ล้านสิทธิ์นะครับ ในวันที่ 14 มิถุนายน 64 นี้เป็นต้นไปนะครับโดยการลงทะเบียนผ่าน แอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์ ใครที่ยังไม่มีแอปไม่เคยใช้จะต้องโหลดแอปกระเป๋าตังค์มาใช้นะครับ หรือเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะครับ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มหรือ 22 นาฬิกานะครับ ย้ำกันอีกครั้งเลยนะครับ ว่ามาตรการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้สามารถเลือกรับสิทธิ์ได้เพียงมาตรการเดียวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยรับสิทธิ์นะครับต้องเลือกเอานะครับ โดยคุณสมบัตินะครับฟังคุณสมบัติผู้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ก็ไม่ได้นะครับ กรณีผู้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส3แล้ว หากต้องการจะเปลี่ยนไปรับสิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ ผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ 28 มิถุนายน 64 นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนจากคนละครึ่งเฟส3ไปเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ 28 ก็ทำการเปลี่ยนที่แอปกระเป๋าตังนะครับ ซึ่งถือเป็นการสละสิทธิ์โครงการที่ได้รับสิทธิ์เดิมทันทีนะครับ รายละเอียดคงจะชัดเจนและแน่นอนแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส3นะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับ ก็วันนี้สนุกกับมือถือนะครับ ก็ยังคงเกี่ยวเนื่องอยู่กับมือถือนะครับ เพราะเราจะต้องใช้มือถือในการโหลดแอปกระเป๋าตังค์นะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมด้วย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตาม สนุกกับมือถือด้วยนะครับ สาระดีๆ เกี่ยวกับการใช้มือถือนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ